ฮัลโหล
บ่ต้องสายแค่คนธรรมดา มันบ่มีค่าพอให้เจ้าเสียดายบุญบ่สมเจ้าอายก็เข้าใจให้ตายแล้วเกิดใหม่ก็จักสิได้สำเขาบ่ บ่ต้องสายดอกลาก่อนคำ บ่มีเงินมีคำให้เจ้าเด้อนางแค่ผู้ชายจนๆบ่มีหยังดีจักอย่างที่เฮ็ดความฝันเจ้าห่าง พาเจ้าไป บ่ฮอด ฝัน มีแฟนหรือยังอะไรเงี้ยผมก็ว่า ผมก็ว่ามีมีแล้วครับผมผมก็กำลังรักษาหัวใจคนคนหนึ่งไว้อยู่มาตอนนี้จะเข้าปีที่สิบแล้ว ใช่ครับแล้วก็คิดคิดในใจว่า ถ้าคนเขาจะรักเราก็น่าจะรักในในมุมที่เราเป็นในในทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีที่เราเป็นมากกว่าแล้วคนที่เรา รักคนที่เราดูแลเนี่ยเชื่อว่า ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับก็มีมีแอบหวั่นๆนิดนึงครับแต่ก็คงคิดว่าไม่ไม่เป็นไรแน่ๆ ครับไม่เป็นไรแน่ๆเพราะเพราะเราเชื่อมั่นในคนของเราด้วยเชื่อมั่นในตัวตนของเราด้วย เขาเพิ่งมารู้พร้อมทุกคนนี่แหละครับ
ไม่ได้ไม่ได้บอก
ใช่เพราะผมก็ไม่บอกเลยครับ
ไม่ได้บอกใคร
แต่แต่แต่ผมจะบอกแค่เงินทิปได้เท่าไหร่ ครับเพราะว่า ผมผมไม่ได้เก็บเงินทิปเลย <laughs> เขาเขาจะเป็นคนดูแลเรื่องเงินตลอดอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าว่าทิปเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเอ่อทิปนั้นอ่ะจะเปิดส่วนไหน
มีคนตั้งคุณไว้ละ
อ่าถ้าทิปหนักก็เปิดเยอะหน่อยเปิดอะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วก็แล้วก็ทางทางต้นสังกัดไม่ไม่ซีเรียสเลยนะครับพอพอน้องเราจิ้นด้วยเราดูไลฟ์สดเราเห็นเราเราอยู่ในการควบคุมหมดเราเห็นเราอุ้ย happy เราจิ้นแทนด้วยน่ารักมากอืมเราปกติ
ครับ
ทำงานก่อน
ก็โฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวครับโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวเขาก็
รู้วัน
เป็นคุณครูด้วยก็ก็ก็สอนเด็กๆเอาจริงๆก็เราก็ยังอยากสนุกด้วยกันอยู่อยากอยากไปเที่ยวอยากไปอะไรด้วยกันอยู่อย่างเงี้ยครับก็คงจะ โอ้เป็นเรื่องของอนาคตมากๆเลยเลยครับเขาจะเป็นคนต่อต้านการเปิดตัวเพราะว่าเขาจะเป็นห่วง
อืม
เป็นห่วงเรื่องเรื่องภาพลักษณ์เรื่องแฟนคลับเรื่องงานจะถูกจ้างน้อยลงไหมเขาจะเป็นห่วงมากๆ แต่แต่วันนั้นคือเขาก็ไม่ได้ตั้งตัวด้วยแล้วแล้วจังหวะมัน
ได้จังหวะมันได้
มันมันได้อะไรเงี้ยครับผมก็เลย
มันได้
สักหน่อยก็แล้วกันแต่ตอนนี้ก็เป็นผลดีสำหรับเขาด้วยเพราะงานรีวิวงานอะไรก็
จ้างเยอะใช่ค่ะ
เยอะ เขาน่าจะรวยกับผมแล้วนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณ นะครับพี่ๆน้องๆพ่อพ่อแม่แม่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นของอ้ายแมนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ร้านหมูกระทะทุกวันนี้เราก็ยังพูดคุยยังเจอเจอกันอยู่ในทางโซเชียลก็ต้องขอบคุณกำลังใจส่วนนี้มากๆรวมถึงแฟนคลับที่เพิ่งมารู้จักกันในผลงานเพลงปลายฟ้าซึ่งเป็นปรากฏการณ์ชีวิตของผมอีก อีกครั้งหนึ่งที่มันรู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากๆมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตแต่มันเปลี่ยนหลายอย่างหลายสิ่งมากๆที่ต้องทำในชีวิตของผมนะครับ สัญญาว่าจะเป็น นักร้องนะครับที่จะสรรสร้างผลงานมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง จะแต่งเพลงเพราะๆนะครับร้องเพลงเพราะๆในทุกๆคอนเสิร์ต จะสร้างแต่รอยยิ้มสร้างแต่ความสุขให้ทุกท่าน ทุกๆเวที น้อยใหญ่ไม่สำคัญครับ ใจผมเกินร้อยทุกๆเวทีแน่นอน มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอิหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆ